สวัสดีค่ะ วันนี้กิจกรรมความเพียรครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฟซบุ๊ก Nok Pitchaphat รหัส หนึ่งเก้าแปด ค่ะ บัดนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ที่ข้าพเจ้านางพิชพัฒน์ คานภูลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระประสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อี พี ที่หนึ่ง บท บทที่หนึ่งถึงบทที่ห้า บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุ อักลาชันฉันตุเทวตา สันธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุ สังฆโมคทัง สังเคกาเมจลูเปสิริขะละตะเก จันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัฏฐจะคาเมตลุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทะละวิสะเม ยักขะทัพพนาคา ตัน จันตาสันติเกยัง มุนิวะละวะจะนังสาทโว เมสุนันตุ ธัมมสวนกาโล อยัมพทันตา ธัมมสวนกาโล อยัมพทันตา ธัมมสวนกาโล อยัมพทันตา บทสวดบทที่สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดบทที่สอง บทสวดไตรสรณะที่สาม บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดบทที่สี่ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดบทที่ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตัง เอกังสัมมยังภควา สังเกสุวิหารติกะปิลัสมิง มหาวะเนมหตา ภิกขุสังฆสะ สังติง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพหิวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกาธาตูหิ เทวตาเยภูมิเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสนายะ ทัสนายะ ภิกขุสังฆสะ อัฏฐโขจตุนังสุทาวาสกายินังเทวานังเอตทะหิ ทุโหหิ อยังโขภควา สังเกสุวิหารติ กปิลัสมิง มหาวะเนมหตา ภิกขุสังเคนะ สังทิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพหิวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกาธาตูหิ เทวตาเยภูมิเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสนายะ ภิกขุสังฆสะ ยันนูยะยันนูนะมะยัมปีเยนะภควา เตนุปสัง กะเมยามะ อุปสังกะมิวา ภควโตสันติเกปัญเจกะคาถา ภาเสยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะภลวา ปุริโสสัมมังชิตังวา พาหังปะสาเลยะ ปสาลิตังวา พาหังสมิชเชยะ เอวะเมวะ สุทาวาเวสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภินอภินวาเทวา เอกมันตังอัจจังสุ เอกมันตังทิดาทิตาโขเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถาอภาคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิง เทวกายาสามคตาอะคะตัมหะ อิมังธัมมะสมะสมยังทักขิตาเยวะอปลาชิตาสังมันติ อัฏฐโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตันละภิกขโวสมาทะหังสุ จิตตังอัตตาโนอุชุกะมังกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหวา อินทายานิลักขันติปันทิตาติ อัฏฐโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉวา ขีลังเฉวาปลีคังอินทขีลังโห โอหัจจะมะเมชา เตจะลันติสุทาวิมาลา จักขุมาตาสุทันตาสูสุนาคาติ อัถโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปูเลสันตีติ อัถโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภูมิเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตะคาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัสสะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอปะละมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปีไมหังเอตะละหิ เยปิเตภิกขเวภิปะภวิสันติ อนาคตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปะระยะมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะธาปิไมหังเอตะละหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิทิทิเทลิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมะนะสิกะโลถะภาลิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขูภควโตปัญจัสโสสูงภควาเอตะทะโวจะ สีโลกะมนุกัสสามิยัตถะภุมมาตถะสิตาเยสิตาคิรีทัพพลังปะหิตัตตาละมะหิตาปุถูสีหาวะสัต สัตดีนาโลหะมังภาสิ สาภิภุมพะโนโอทะตะนะมะสาสุธาวิปัสสนะมะนาวิลาพินโยปัญจสเตจันวาวะเนกาปิละวัฏเวตะโตอามันจะอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนรัตเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะลุงสุวาพุทธสะสารนังเตสัมปาปะ นุ ตุละหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสนัง อัปเปเก สมันทักชักฉุงสหัสสัง อะถาสันตลิง สะตังเอเกสหัสสานัง อะมะนุสสานะมา มัสสะทะสุง อัปเปเกนันทมัทธขุงทิสาสัพพาภุพาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวาวัควานะวิขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนละเต เทวกายังอภิกันตาเตวิชานะ วิชานาถะภิกขโว เยโวหังกิตติยิสามิขิลาหิอนุภุพะโส สัตตะสหัสสา วะยักขาภุมมากปิละวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกษุณิงสมิติงวนัง ชะ สหัสสาเหมะวตายักขานาณตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกษุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสาชะขานาณตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกษุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสสะสหัสสายักขานาณตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกษุนังสมิติงวนัง เวตาสามิตาปัญจสตายักขานาณตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ภุมพิโลราชะคหิโกเวปุตตัสสานิเวสนัง พินโยนังสัตตาสหัสสังปักขานังปยิรุปะสาสติ ภุมพิโลราชะคหิโกโสปาคะสามิติงวนัง ปุริมัชฌะมัจจะทีสังราชาลัตตะถะขูปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายัสสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอิทินามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโต ยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกษุนังสมิติงวนัง ทักขิไนจะทิสังราชาวิลูโขตัปปสาสติ ภุมเพทานัง อาธิปติมหาราชายัสสสิโส ปุตตาปิตัสสาพหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกษุนังสมิติงวนัง ปัญจิมัจจทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายัสสสิโส ปุตตาปิตัสสาพหโวอิทินามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกษุนังสมิติงวนัง ยุตตรังจะทิสังราชาภุมเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายัสสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอิทินามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วัฒนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกษุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังฆตะตะตะลัตโถยักทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจจัยปัจฉิเมเฉวิรูปักโข ภูมิเวโรอุตลังทีสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุลัตที จตุทิสา ทัสสมานาอังจักสุวเนกปิลาวัตววัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันนิ วัญจนิกาสัทธามายาภูมิกุลุกุเลนทุเวทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกมะสาเสจะกินนุมัตถุมิมัตถุจะปะนาโถโอปะนาโถ โอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตาลิจิตตาเสโนจะคัตธัมพัทโทนะโมราชาชาโนสัพโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยะวังจักขา เอเตจันเลจะราชาโนคันทัพทาสห ราชาภุง มีโมทนาอภิกามุงภิกชูนังสมิติงวนัง อาถาคูอานาตลานาคา เวลาสาสหดัชกา กัมปะพัตตะลักขลาอาคูปายายะอหิ ยาภิยาภิยามุนาทะละลัทธาจะอาคูนาคายัสสสิโน เอลาวันโนมหานาโลโอป ปาลติสมิง วนัง เอเตเอนาคเชสหสาหลันติ ทิพาทิชาทิขิงวิลูจักขู เวหายายะตะวนะมัตตะปิตา จิตตาสุปนาจิติเตสนามัง สุปฏิปันโนภควโตเขมะ สีพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุหะยันหิ นาคาสุปันนาสมะนะละกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทัยอสุราชิตัง ทาพโล วาสสันเสเต อิทิมันโตยัสสสิโน กาลกัญชามหาพิลาอสุราธานะเวคะสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาโทนะมุจิสหะ สตัญญาจะภา วิปุลตานัง สัมเพเวโรจะนามกา สันนิวาภะลิงเสนังพาหุสัพพะมุปาคะหุ สมาโยนิน สมาโยนินพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตะคาทมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะยะสะสาสหะ เมตตากรุณายิกาอาคูเทวา จะลัสสสิโนทัสเสเตทัสสายากายาสัพเพนานตาวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุภิกชุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวามเหสีจะอะละมะจะทุเวยมะจัตทังสูปานิสาเทวา จันทมคูปุลักชิสา สุขายสุนารตาวันนิโน เวเวทูลจะเทวา สหลีจะอสมาจะเทวุทุเวยมาจัตทังสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุลักชิสา สุริยันสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุลักชิสานักขันติทุปะวุปุลักชิวา อาคูมันทวะละหากา วสุนังเวโสโถโถเก สันโกปาคาปุลินทโททัสเสเตทัสสากากายา สัพเพนานตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเตวาชลมัคคิสิละขาลิวะอลิทธกาจะโลชาจะอุปมาปุผานิสาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุ สุเลยะ รุจิลาอาคูอาคูวาสสิโน ทะเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกชุนังสมิติงวนัง ทัสสามามหาสมานา มานุสามานุสุตตมา ขิทธาปทุสสิกาอาคู อาคูมโนสิขาทักคูไลยะโตเทวา เยจาโลหิตตาจะโลหิต ปะคะลามหาปะคะลา อาคูเทวายัสสสิเน อิทิมันโต ชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกชุนังสมิติงวนัง สุภา กะลุมหาอรุณา อาคูเวขะนะสาสหะ โอปาตะคัมภะไคภาปาโมคาอาคูเทวาจักขณา สมันตาคะละหะคะ ละ หะชามินสกาจะยัสสสิโน ทานายังอาคาปชุมโน โยธาสิอภิวัสสสดี ทะเสเกทัสสกา สัพเพนานตะวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง โมทนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยะดุสิตายามะกังทะขาจะยัสสสิโน สันพีทำไล สันพิตกาสมาเสกะเถถาโชตินามาจะอาสาวะ นิมมานรตีนหาอาคูทะอาคูปะละนิมมิตา ทะเสเตทะสยากายา สัพเพนานตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ทัสเสเทเทวนิกายาสัพเพนานตะวันนิโน นามันกะเยเยนะอาคันฉุงเยจินเจ กินเยทัสสิสาสหะ ปะวุฒาโลชาโลชาติมังคีสะ โลจันโอคะตินนะมะนาสวัง เทเขโมจะตันนาคา จัตตังวาอสิตาติตัง สุลัมมาปะละมัตตะไทย มัตโตจะปุนตะอิทธิมะโตสหะ สันนังกุมาโลติโสจะ โอปาลาคาสมิติงวนัง ตาหัสสาสามะโลกานัง มหาลัม มาภิคินา ทัสเทเตทะเตเทหะอาคู ปัญเจกวาสัสสิโน ทะ สัทธสัจจะมัทธะโตอาคา หาลิโตปริวาลิโต เตจะสัพเพอภินกันเต เสเทเทวาอลัมมกา มาละเสนาอภิญญากามิ ปัสเสนากัสเสนาไมยัง เอถะ คันหะทะพันธาทะ พันธะทะลาเคนะพันธมินโว สมันตาปริเวลาเลทะมาโบโวจิตจะโกจินัง บาอิติทัตตะมหาเสโน กันทะนังอเปสยิ ทานินาตะละมหัชฌาสลังเกวา สะวังเกวาขะ ยะถาปริสสโก เม ทะนายันโตละวิชุโต ตะโทไสโสปัญจุนานัวัฒนติวัตติ สังกุมโยอะระสังเวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวิชีนาภิกขุ ตาโตอายัมมันติสัทธา สาวเกสารเนระเต มาละมาละอภินกันตาเตวิชา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมะกะลุงสุวาพุทธัสสะสารนัง วีระลาเตหิปังกามุงเนสังโลกัมปิยาตมุง สัพเพวิชิตาสังคามา พยาตีตายัสสสิโถ โมทันติละสหภูเตติ สาวกาเตชะเนสุตาเต จบ อี พี ที่หนึ่งถึง อี พี ที่สามค่ะ อี พี ที่หกห้าค่ะ